คิดถึงรอยยิ้มพิมพ์ใจที่เคยให้กัน คิดถึงน้ำใจแบ่งปันให้กันตลอดมา ถึงแม้ว่าเราต่างใจ คนไทยค่อยๆพูดจาเราอยู่กันมา ด้วยความสามัคคี ความสุขวันนั้น บนพื้นแผ่นดินนี้ เรายังคิดถึง ทุกนาที อยากให้สิ่งเหล่านี้จงคืนกลับมา
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
ครับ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 โอ
พอดีมื้อ้นี้ผม ได้พาท่านหัวหน้ากลุ่มยุทธศาสตร์ของสำนักงานเกษตรจังหวัดสกลนคร
ไม่หยัง ครับ
จนได้มาเยี่ยม
ครับ
มาตรวจเยี่ยมโครงการของหมู่เฮานี่ล่ะ
ครับ
ได้ถือโอกาสมาเว้ามาคุยกับพี่น้องนำ
ครับ
ครับพากันเฮ็ดจังไดแน่
โอ้เนาะทางรัฐบาลก็เพิ่นก็ มีการช่วยเหลือประชาชนเนาะเพราะว่างบประมาณต่างๆมาช่วยเหลือประชาชนการพัฒนา
ครับ
แต่ว่าห้วยนี่ห้วยทราย ห้วยทรายข้างก่อนมันก็มันจะตื้นเนาะครับเนาะมันแบบนี้เนี่ยมันตื้นมันหอม
น้ำมาบ่ได้บ่
น้ำมันก็มามันก็บ่าไปเลยตัวทิพย์ตัวแดนมันก็เลยบกคัก
ครับ
บาดนี้ทางรัฐบาล เอ่อเพิ่นก็มีงบประมาณเอ่อส่งเสริมพัฒนา ห้องห้วยห้วยทรายตัวนี้ล่ะบาดนี้ประชาชนมันก็จะ มีน้ำ ถึงฤดูกาลมันก็จะได้สมบูรณ์พอจะมาประควร ก็ใครอยู่
แก้ไขปัญหาได้บ่สมมุติยามแล้งสิเฮ็ด
เออมันก็ แก้ปัญหามันก็ได้เพราะว่ามันจะน้ำจะไหลสะดวกเลยมันก็จะแก้ปัญหาได้
แรงงานนี่อยู่ในบ้านเฮานี่บ่หรือว่าทางบ้านอื่นก็มี
จะเอาเฉพาะในหมู่บ้านเลยบ้านบัวทั้งสี่หมู่เลย
โอ้บ้านบ้านบัวมันมีสี่หมู่
ครับ
ก็เลยแบ่งเป็นหมู่เป็นหมู่เอาแรงงานมาเฮ็ดแต่ละมือหมุนเวียนกัน
ครับ
อ๋อครับ
แต่ว่าทางรัฐบาลเพิ่นว่าให้ เร่งเอาใช้แรงงานของประชาชนบ่ใช้เครื่องจักรเครื่องยนต์มาเฮ็ดเพิ่นเลยว่าก็ดีคือกันประชาชนก็จะได้เงินได้คำมาใช้มาอยู่ในครอบครัวเฮาก็ได้ใช้จ่ายก็ดีผมว่าฮะ
เออ ครับ เนาะอันเฮาขุดลอกนี่ประมาณจักเม็ดครับนี่ในห้วยเฮานี่
หกร้อยเมตรค่ะ
หกร้อยเมตรเนาะ
หกร้อยเมตรค่ะ
ครับ
โอ้เงาครับ ความลึกประมาณเท่าใดเฮาตะในนั่นมานี่
อันนี้ประมาณจะ บางบ่อนก็ห้าสิบมีบางบ่อนก็หกสิบมีนะมัน
เราต้องมองตื้นเขินมองเลิกมองนั่นเนาะครับครับ
ครับครับ
ก็สรุปแล้วว่าคือเฮานี่ได้เฮ็ดแรงงานนี่ใช้แรงงานทั้งหมดเลยเนาะในการขุด
ค่ะ
ครับ
ลอกตัวนี้
มีแหล่งน้ำใช้ในการเกษตรพร้อมกับมีรายได้ให้เกษตรกร
ครับ ครับครับ
ถ้าสมมุติน้ำมาเต็มที่หน้าแล้งเราสิปลูกพืชฤดูแล้งได้ประมาณจักไร่
เฮาน้ำเฮาเก็บน้ำมา
พอสองร้อยสามร้อยไร่บ่
ค่ะ ประมาณสองร้อยถึงสามร้อยไร่
ประมาณนี้ประมาณจะประมาณอย่างอย่างสูงก็ไม่เกินสามร้อย
ครับสามร้อยไร่
ครับ
อืม
ประมาณนี้ล่ะ
ครัวเรือนที่ได้ใช้ประโยชน์เด้ประมาณจักครัวเรือน
ประมาณค่ะร้อยห้าสิบกว่าหลังคา
ครับ
ครับโอ้ได้ได้หลายอยู่เนาะ
แล้วแล้วแล้ว ประมาณนี้ล่ะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกว่านะค่าเฮือน
ค่ะดิฉันก็ขอเป็นตัวแทนเนาะค่ะเอ่อของกลุ่มเกษตรกรค่ะที่ขุดลอกห้วยทรายค่ะขอขอบคุณค่ะท่านนายกค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะขอบคุณกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะที่ค่ะอนุมัติโครงการเนาะค่ะลงมาในหมู่บ้านค่ะของบ้านบัวทั้งสี่หมู่ค่ะ
ก็ผมก็ขอขอขอบคุณ ท่านผู้ว่าจังหวัดสกลนครและเกษตรจังหวัดสกลนคร
ก็ขอขอบพระคุณไปยังผู้บังคับการจังหวัด ทหารบกสกลนครค่ะ แล้วก็ท่านนายอำเภอค่ะ แล้วก็ทุกหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องณตรงนี้ค่ะ
ทุกดวงที่ขาดหายจะอยู่เคียงข้างดังลมที่คอยพัดปัดเป่าพายุร้ายให้ผ่านพ้นไป แผ่นฟ้ามีวันสดใส เราคนไทย จะยิ้มได้ในไม่ช้า แผ่นฟ้ามีวันสดใส แผ่นดินไทย จะยิ้มพิมพ์ใจ เหมือนเดิม